เมียตัดใจจากผัวจอมเจ้าชู้ ดวงใจแต่งงานกับทวัชมาแล้ว 12 ปี ทั้งคู่มีลูกสาวด้วยกัน1คน บริษัทได้ทวัชไปทำงานที่เชียงใหม่1อาทิตย์ ดวงใจได้โทรไปหาทวัชทุกวันก็ไม่รับสาย เมื่อทวัชกลับมาบ้านก็บอกว่าทวัชได้พบกับพลอยแฟนเก่า ซึ่งทวัชบอกว่าจะไม่จริงจังกับพลอย ต่อมาดวงใจก็จับโป๊ะได้ว่าทวัชแอบไปมีความสัมพันธ์กับเมียของเพื่อน และทวัชก็แอบไปมีความสัมพันธ์กับสาว PR ร้านเหล้า ดวงใจก็ทะเลาะกับทวัชและขอให้ทวัชสงสารลูก รวมทั้งขอให้ทวัชเลิกพฤติกรรมความเจ้าชู้ ซึ่งทวัชก็รับปากว่าจะไม่ทำอีก ต่อมาพลอยก็ทักแชทให้ทวัชไปหาพลอยที่เชียงใหม่ ทวัชบอกดวงใจว่าพลอยเป็นโรคซึมเศร้าจะทำร้ายตัวเอง ดวงใจจึงตัดสินใจโทรไปหาพลอย แต่พลอยกลับบอกให้ดวงใจออกไปจากชีวิตของทวัชและก็มีการด่าทอกัน แต่สุดท้ายทวัชก็ไปหาพลอยที่เชียงใหม่ และพาพลอยมาเช่าบ้านอยู่ที่กรุงเทพ และทวัชก็ไม่กลับมาบ้าน ตอนนี้ดวงใจก็เริ่มทำใจได้ และตัดใจจากทวัชได้แล้ว